ก็สวัสดีครับ ทุกคนเบื่อปะเวลาที่จะฟังสปอยอนิเมะแล้วกำลังรู้สึกฟินๆ แต่ดันเจอโฆษณามาขัดจังหวะทำให้แม่งโคตรเสียอารมณ์เลย ผมขอแนะนำนี่เลย YouTube Premium ปกติแล้วราคา 209 บาทใช่ปะแต่นี่ราคาเพียง 59 บาทต่อเดือนเท่านั้นล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่โคตรดี สามารถปิดจอในขณะเล่นได้อีกด้วย มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีอยู่แล้ว ก็สามารถย้ายมาอยู่กับพวกเราได้นะ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาทให้เลยฟรีๆเพียงแค่สแกน ID Line ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้ามาจากช่อง 97UK ลุ้นรับเงินรางวัลทุกเดือน เดือนละ10,000 บาทเลยนะ รับประกันจากช่อง 97UK ได้ YouTube Premium ไปใช้กันชัวร์ๆณใต้สะพานนั่งชิลแห่งหนึ่งได้มีแก๊งวัยรุ่นเลือดร้อนไถ่ตังกำลังขอเงินไอเตี้ยนี่อยู่ ไอผมแหลมนี่มีชื่อว่าโซละหรือก็คือพระเอกของเรานั่นเองพวกแม่งก็บอกเฮ้ยนายส่งตังมาซะ ฉันไม่อยากกระทืบเด็กกระโปรงอย่างแกว่ะ ฝั่งฉันน่ะมี 5 คนด้วยโซละแม่งก็บอกเฮ้ยพวกนายฉันให้เวลา 5 นาที พวกนาย 5 คนเข้ามาทีละคนเลย ฉันน่ะจะซัดพวกนายเรียงตัวเอง ทันใดนั้นภาพตัดทันที โซล่าแม่งก็โดนกระทืบจนเละไอ้บ้าไอ้บอกให้มาทีละคน ไม่ใช่มารุมกูแบบนี้ ทันใดนั้นก็มีพี่หัวฟูคนนึงโผล่เข้ามาที่ด้านหลัง พอแม่งยืนตัวแม่งก็โคตรสูง พี่เบิ้มนี่มีชื่อว่าจีอากินะครับ พี่แม่งก็ถามว่าเฮ้ยตอนนายโดนกระทืบน่ะ นายกอดกระเป๋านั่นไว้แน่นเลยนะ ในนั้นมีของสำคัญละสิ โซล่าก็บอกใช่แล้วครับเพราะในนี้น่ะมีแผ่น AV มีของที่เรียกว่าปีกของผมอยู่ยังไงล่ะครับพี่ชาย ทั้งสองคนนั้นก็ได้มานั่งคุยที่ใต้สะพานต่อ พี่เบิ้มแม่งก็บอกว่าพอดีฉันรอสาวคนนึงอะเนาะ ดูดิดูดิเขาจับเลยบอกให้ ไอโซลาแม่งก็จะขอตัวกลับก่อน เพราะไม่อยากเป็นก้างขวางคอ แต่พี่เบิ้มก็บอกเฮ้ยอยู่ด้วยกันก่อนดี ฉันรออยู่ได้มา3 วันละยังไม่โผล่หน้ามาเลยเนี่ย เจียกิก็ถามต่อว่าแต่นายโดนกระทืบจนเละขนาดนี้ แต่ยังไม่หนีไปไหนเนี่ยนะฉันยอมใจในความกล้าของนายเลยว่ะโซลาก็บอกใช่ครับเพราะผมน่ะเป็นคนตัวเล็กมาก เลยโดนพวกนักเลงห้าเป้งรุมกระทืบอยู่ตลอด แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่อยากให้ใครคิดว่าความเตี้ยคือข้อเสีย ผมเลยสัญญากับตัวเองไว้ว่า ถึงจะโดนรุมกระทืบกี่คน ก็จะไม่มีทางหนีเด็ดขาด พี่เบิ้มก็บอกนายเนี่ยเจ๋งชะมัดเลยว่ะ เอาละฉันจะสอนการเป็นลูกผู้ชายให้นายเอง มันก็ถามหา คุณเก่งเรื่องต่อยตีด้วยเหรอพี่ชาย มันก็บอกเฮ้อคนอย่างฉันน่ะสักวันหนึ่งจะเป็นนักสู้หนึ่งในใต้หล้าให้ได้ แล้วก็ยืนแอคเท่ให้พระเอกชื่นชม ทันใดนั้นก็มีเครื่องบินจิ๋วลำหนึ่งบินมาชนเข้าที่หน้าจังๆ พี่เบิ้มแม่งก็สลบไปเลยรุ่งเช้าของอีกวันที่โรงเรียนมปลายคุซึริวโซลาที่เป็นเด็กปีหนึ่งก็ตื่นเต้นจัดพอจะได้เห็นสนามบาสสุดเท่ของโรงเรียน คิดในใจตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะได้เล่นบาสทุกวันแล้วสินะ ระหว่างที่ดีใจก็ได้มีกลุ่มนักเลงปี2เข้ามาหาโซละมันก็ถามว่าเฮ้ยเฮ้ยเด็กกระโปรงที่ไหนเข้ามาเล่นบาสวะเนี่ย แล้วพวกมันก็จับโซละเข้ามาที่ฐานลับทันทีแม่งก็ซักประวัติโซละใหญ่เลย มันก็ถามถึงรองเท้าบาสของโซละว่าทำไมมันเก่าจังวะ โซละก็บอกอย่ามายุ่งกับรองเท้าผมเลย ของชิ้นนี้น่ะสำคัญกับผมมากเพราะแม่ให้ผมมานะครับ ไอผมทองก็บอกเฮ้ยนี่ฉันน่ะคือหัวหน้าชมรมบาสของโรงเรียนชื่อโมโมฮารุ ถ้าหากว่านายอยากใช้สนามบาสนายก็ต้องขออนุญาตฉันก่อน ถ้าหากว่ายังกล้าฝ่าฝืน ฉันจะเอารองเท้านายไปโยนบ่อขี้ซะจำไว้ล่ะ และแล้วพวกแม่งก็เดินจากไปพร้อมกับขังพระเอกไว้ในห้องด้วย พระเอกแม่งก็เซ็งจัดเชี่ยเอ้ยมาถึงก็โดนรับน้องเลยกู แม่งก็รอให้คนมาช่วย แต่ก็ไม่มีใครมาสักที ตอนนี้ก็เที่ยงละ แม่งก็หิวข้าวจัด พอมามองดูก็สังเกตเห็นรูบางอย่าง ที่สามารถมองทะลุไปได้ ภาพที่เห็นก็ได้เจอกับพวกสาวๆกำลังแต่งตัวกันอยู่ พระเอกก็ตกใจจัด ใครแม่งลามกมาเจาะรูไว้วะเนี่ย ไม่ทันไรแม่งก็เข้าไปดูอีกที โอ้โห สวยเป็นบ้าเลย แล้วจู่ๆพี่เบิ้มจีอากิก็เข้ามาดูด้วย โหแจ่มเหมือนที่นายบอกเลยว่า โซล่ามันก็ถาม เฮ้ย คุณเรียนที่นี่เหรอทำไมเข้ามาในนี้ได้ล่ะ มันก็สารภาพว่า ฉันก็มาเฝ้าดูพวกผู้หญิงหลังคาบเรียนพละตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ พอรอนานๆก็เลยเผลอหลับไป ดีนะที่ตื่นมาดูทัน แต่ขอบใจนายมากเลยนะ ว่าแต่พอนายเข้ามาเรียนวันแรกก็โดนรับน้องเลยสินะ ไอ้เจ้าโมโมฮารุนั่นอยู่ปี 2เหมือนกับฉันนั่นแหละ โซล่าก็ถาม คุณเห็นทุกอย่างเลยสินะทำไมไม่มาช่วยผมบ้างอะโด ว่าแต่ใกล้เวลาซ้อมบาสแล้วนะทำไมพวกนั้นยังไม่มาอีกล่ะครับ พี่เบิ้มก็บอก นายคิดว่าพวกนั้นดูเหมือนนักกีฬาจริงๆหรอ ชมรมบาสเกตบอลของโรงเรียนคุซึริวน่ะ ตลอดหลายปีมานี้หาคนเข้าชมรมแทบไม่ได้เลย แล้วจะมีการซ้อมไปเพื่ออะไรกันล่ะ กฎของโรงเรียนนี้น่ะ นักเรียนทุกคนต้องมีชมรม ที่นี่ก็เลยเป็นฐานลับของเจ้าพวกนั้น ฉันเองก็มาอยู่นี่ด้วยเหตุผลเดียวกัน นั่นก็เพราะว่ามาเฝ้าดูสาวๆเติบโตเป็นผู้ใหญ่ยังไงล่ะ นายเองก็ตัดใจซะนะ แล้วก็ไปหาชมรมใหม่อยู่เอา อย่าหาว่าฉันขิงล่ะ ตัวนายเองก็เล็กมากทำไมถึงอยากเล่นบาสอยู่หรอ โซล่าก็บอกไม่ได้หรอกครับ ผมรู้ดีว่าผมตัวเล็ก แต่เวลาที่ผมเล่นบาสน่ะ ผมไม่รู้สึกเลยว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่น เวลาอยู่ในสนามบาสผมรู้สึกได้ทันทีว่า ผมน่ะสามารถต่อสู้กับคนตัวใหญ่ได้ จิอากิก็งั้นสินะ เข้าใจแล้ว ยังยืนหยัดที่จะเล่นต่อไปใช่ปะ ถึงรู้ว่าพวกโมโมฮารุเป็นแบบนั้นก็ตามใจนายนะ ฉันน่ะเป็นคนไม่ชอบพวกปวกเปียกแบบนายเลย แต่อย่างหนึ่งที่ฉันชอบในตัวนายก็คือความทะเยอทะยานของนายนะน้องชายปะไปดูสนามบาสกัน พอทั้งสองคนมาถึงก็เจอกับพวกสาวๆกำลังซ้อมกันอยู่ พี่เบิ้มก็แนะนำสาวๆให้รู้จัก คนคนนั้นน่ะชื่อยาบุจิมาโดกะ เธอเป็นไอดอลบาสเกตบอลหญิงเลยนะโซล่าก็คิดในใจ ผู้หญิงนี่คนที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเมื่อกี้นี่นา น่ารักที่สุดในโลกเลยอ่ะ พี่เบิ้มนั้นก็ขอสาวๆใช้สนามแป๊บนึงนะ โซล่าที่เห็นรุ่นพี่มองก็คิดในใจชิบหายละเขามองมาที่เราด้วย แล้วเขาจะถามเรื่องส่วนสูงเราไหมวะ ถ้าถามเราจะบอกว่าเราสูง 160ละกัน ถึงจริงๆจะสูงแค่เมตรครึ่งก็เหอะ และแล้วรุ่นพี่มาโดกะก็เดินเข้ามา และบอกว่านี่นายชมรมบาสเกตบอลน่ะเถื่อนกว่าที่นายคิดนะบอกให้ โซล่าก็หน้าเหวอจัด และทั้งสองคนก็เตรียมที่จะซ้อมบาสกัน ทันใดนั้นพวกโมโมฮารุก็เดินผ่านมาเห็น มันก็เรียกทันที เฮ้ยจิอากิทำอะไรของนายวะแต่ก็จับโซล่ากระทืบทันที ฉันบอกไปแล้วไม่ใช่หรอ ว่าจะใช้สนามบาสได้ต้องขออนุญาตฉันก่อน ฉันน่ะเกลียดพวกไม่รักษาคำพูดที่สุดเลยว่ะ แล้วมันก็เอารองเท้าของโซล่ามาเป็นตัวประกันทันที โซล่าก็บอกไม่ได้นะ ของนั้นน่ะสำคัญกับผมมาก เพราะมันเป็นของที่แม่ให้ผมมา ตอนที่แม่ผมยังเป็นนักบาส พวกเจเจก็เดินเข้ามาหาเป็นอะไรบ้างไหม ฉันบอกไปแล้วไม่ใช่หรอ โซล่าที่โกรธจัดก็ยอมไม่ได้ และวิ่งตามไปเอารองเท้าคืนทันที แต่สุดท้ายแล้วก็โดนกระทืบจนเละอีกครั้ง โมโมฮารุก็บอกว่าเฮ้ยพวกนายช่างมันเถอะ เรื่องที่ว่าจะเอาไปจุ่มบ่อขี้อ่ะ ฉันจะเอาไปเผาเลยละกัน ทันใดนั้นก็มีชายร่างเบิ่มเข้ามาขัดขวางไว้ ซึ่งมันก็คือจิอากินั่นเอง เจมาโดกะก็เข้ามาช่วยโซลาไว้ และบอกว่านี่นายถอยออกมาเดี๋ยวนี้นะ ถ้าหากว่าสองคนนั้นได้ตีกันน่ะโรงยิมจะต้องเละเป็นโจ๊กแน่ จิอากิกับโมโมฮารุน่ะทั้งสองคนเป็นพี่น้องฝาแฝดกัน และมีคนขนานนามทั้งสองคนว่าฝาแฝดปีศาจของโรงเรียนคุซึเรียวเลยนะ ทันใดนั้นทั้งสองคนก็เข้าซัดกันอย่างบ้าคลั่งโซลาที่เห็นแบบนั้นก็รีบห้ามไว้ นี่พวกนายที่นี่น่ะคือสนามบาสไม่ใช่หรอครับทำไมไม่ตัดสินด้วยบาสล่ะจิอากิก็บอกกับโซลาว่าเฮ้ยนายที่นี่น่ะเขาไม่เล่นบาสกันหรอกระเบียบวินัยกฎกติกา และก็หลักการมันน่าเบื่อนะรู้ไหมนายน่ะเป็นคนที่เก่งนะ แต่ว่านกที่ไม่มีท้องฟ้าน่ะ มันจะไปบินได้ยังไงกันล่ะโซลาก็นึกถึงคำสัญญาที่เคยพูดไว้กับแม่ ว่าจะเป็นนกที่บินได้อย่างเฟี้ยวให้ได้ มันก็บอกว่าถ้างั้นเรามาตัดสินกันดีกว่านะครับ ทั้งหมดก็บอกนี่นายกำลังจะฆ่าตัวตายงั้นสินะกล้ามาท้าพวกฉันซะได้โซลาที่ไม่กลัวเชี่ยอะไรสักอย่างแม่งก็ขิงแอคเท่บอกว่าเจ้าปะล่าไม่กล้าเด ในเมื่อเป็นชมรมบาสก็มาตัดสินกันด้วยบาสดิครับถ้าหากว่าผมแพ้ผมจะเลิกเล่นบาสเลยแต่ถ้าหากว่าชนะให้ผมเข้าชมรมด้วยนะครับผมน่ะจะสู้ด้วย1 ต่อ 5ไอพวกรุ่นน้องก็เข้ามาหาทันทีเฮ้ยน้องชายเอ็งแม่งปากแซบจังวะถ้าหากว่าแพ้แล้วก็พวกฉันจะซัดไม่เลี้ยงแน่เจียกิก็รีบชิ่งหนีทันทีและบอกให้มาโดกะไปลงเล่นแทนมันหน่อยเพราะ4 ต่อ 5มันจะไม่แฟร์โมโมฮารุก็ถามเจียกิว่านายเนี่ยไม่เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเลยเนาะเจียกิก็ไม่พูดอะไรและแม่งก็เดินจากไปพวกเพื่อนๆมาโดกะก็บอกว่าไม่ต้องไปเล่นหรอกนะมาโดกะนี่มันเหมือนเป็นการรังแกรุ่นน้องทางอ้อมเลยเนาะโซล่าก็เดินเข้ามาหาและขอบางอย่างมันก็บอกว่าคุณมาโดกะครับช่วยเอาจริงกับผมด้วยนะครับพี่สาวและเกมนั้นก็ได้เริ่มขึ้นมาโดกะก็บอกว่าถ้าหากว่าเธอผ่านแนวรับไปทำแต้มได้นั่นก็หมายความว่าเธอชนะโอเคนะโซล่าก็บอกว่าโอเคครับชั่วพริบตาโซล่าก็เลี้ยงลูกได้อย่างเฟี้ยวโดยการหลอกโมโมฮารุแต่ความจริงนั้นไม่ใช่โมโมฮารุเดาทางถูกแล้วแต่ความไวในการเปลี่ยนทิศของโซล่านั้นเร็วมากพอเลี้ยงเข้ามาจุดที่มาโดกะและซากิอยู่มันก็กระชากลูกกลับและทำท่าจะ jump shoot แต่แล้วก็ไม่ได้ชูตโซล่ามุดเข้าระหว่างกลางด้วยความเร็วระดับสูงมาโดกะก็คิดในใจหมอนั่นเลี้ยงบอลต่ำได้เทพมากเจียกิก็ยืนดูแบบชิวๆคิดในใจหมอนี่มันมีของจริงๆว่ะพอผ่านทั้งสามมาได้ก็มาเจอกับยาสึและเรียวเฮที่เป็นแนวรับอยู่ใต้แป้นโซล่าก็โดดชูตแต่แล้วก็โดนเตะเข้าจังๆโดยฝีมือยาสึทำให้โซล่านั้นเสียท่าทันทีแม่งก็ตีมึนเอ้านี่เล่นบาสหรอกหรอนึกว่าให้มันกระทืบคนซะอีกเกมนั้นก็ตัดสินว่ารอบนี้โซล่าแพ้โมโมฮารุก็บอกว่าเฮ้ยนายถ้าจบแบบนี้ก็ไม่สนุกดีวะพวกเราน่ะจะเล่นกัน10 เกมนะเจียกิก็เดินชิวๆออกมาด้านนอกและคิดถึงเรื่องรองเท้าของโซละที่มันเคยบอกไว้ว่านี่น่ะคือปีกของผมครับกลับมาที่ยิมโมโมฮารุก็บอกกับมาโดกะว่าเธอน่ะเลิกเล่นก่อนก็ได้นะเพราะนี่น่ะไม่ใช่การเล่นบาสธรรมดาธรรมดามาโดกะก็บอกไม่เอาหรอกนะฉันเล่นมาถึงขั้นนี้แล้วฉันจะไปต่อให้สุดจากนั้นนางก็เดินไปบอกกับทั้ง3คนว่าให้เล่นตั้งรับดีๆซะล่ะหมอนั่นน่ะไม่ใช่คนอ่อนแอขนาดนั้นนะพวกเพื่อนๆของมาโดกะก็คุยกันว่าแต่ความสูงของเขาก็เป็นอุปสรรคอยู่นะย้อนไปถึงคำพูดของแม่โซลานั้นท้อต่อความสูงของตัวเองมากแต่แม่นั้นก็ให้กำลังใจจัดเวลาลูกทำแต้มพลาดลูกห้ามโทษส่วนสูงนะแม่ก็สูงแค่160เองฟังนะโซละการแพ้เพราะเตี้ยน่ะไม่ใช่ข้อเสียร้ายแรงแต่การแพ้เพราะคิดว่าตัวเองเตี้ยน่ะร้ายแรงยิ่งกว่าเกมที่2นั้นก็ได้เริ่มขึ้นโซละที่ทำทีว่าจะมุดฝ่าแนวป้องกันของมาโดกะและโมโมฮารุแต่แล้วมันก็ชักลูกกลับด้วยความเร็วสูงอีกครั้งและชูลูกย้อยทำ3แต้มได้อย่างชิวๆมาโดกะก็คิดในใจเขารู้ว่าถ้าเจอแนวป้องกันใต้แป้นตึงๆแล้วการชูระดับนี้ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบนี่เราได้มือดีเข้ามาอยู่ในชมรมแล้วสินะแก๊งวัยรุ่นก็ดีใจด้วยนะแค่นี้ก็ได้เข้าชมรมแล้วเจ้าเตี้ยเอาล่ะต่อไปนี้นายเป็นเบสของพวกเรานะไปซื้อเมลอนปังมาให้พวกฉันหน่อยสิแต่แล้วโมโมฮารุก็โกรธจัดพวกนายฉันบอกไปแล้วไม่ใช่หรอว่าจะแข่งกัน10 เกมน่ะที่สะพานมารุโกะจิอากิที่ยืนส่องกางเกงในผู้หญิงอยู่ก็คิดในใจเจ้าพวกนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างนะพวกโมโมฮารุก็เดินเข้ามาหาและบอกว่านี่นายพวกเราแพ้ราบคาบเลยว่ะจิอากิก็บอกว่าเอาน่ามันก็มีบ้างที่เจ้าน่าจะฟลุกพวกเราเองก็ไม่ได้ซ้อมมาตั้งนานเลยนี่นาโมโมฮารุก็พูดต่อนี่นายการชูต9ลูกติดเรียกว่าฟลุกงั้นสินะถ้าเป็นการแข่งขันแล้วก็เราแพ้ถึง27แต้มเลยนะย้อนกลับไปหลังแข่งเสร็จโซล่าสนุกเอามากๆและบอกกับทุกคนว่าให้มาเล่นด้วยกันใหม่นะครับพี่ชาย มาโดกะก็เดินเข้ามาหาและถามว่านี่เธอคิดว่าเจ้าพวกนั้นจะเล่นกับเธออีกงั้นเหรอพวกเราต้องกลับมาเล่นอีกแน่ๆครับเพราะคนที่ชื่อโมโมฮารุน่ะเขาเคยบอกไว้ว่าเขาไม่ชอบคนที่ไม่รักษาคำพูดและผมก็เชื่อว่าเขาจะไม่ทำเองแน่นอนเพราะคุณโมโมฮารุน่ะไม่ทำฟาวล์สักเกมเลยแถมยังดักทางผมได้จากการสังเกตแขนของผมอีกด้วยการทำแบบนั้นได้ผมว่าเขาต้องมีฝีมือพอตัวเลยล่ะครับพอตอนพักเที่ยงโซล่าก็นั่งกินขนมปังชิวๆรุ่นพี่มาโดกะก็เข้ามาหาและก็บ่นใหญ่เลยนี่นายจะเล่นกีฬาก็ต้องกินอาหารในครบ5หมู่นะดูนายสิเนี่ยแดกแต่ขนมปังโง่ๆมันให้พลังงานน้อยนะรู้ไหมเจ๊แกก็ยื่นอาหารเที่ยงสุดอร่อยให้กับโซล่าและบอกว่านี่คือของขวัญสำหรับการเข้าชมรมบาสนะสู้เขานะโซล่าคุงพอตกเย็นมันก็มาหาพวกแก๊งวัยรุ่นเลือดร้อนและชวนไปซ้อมบาสกันแต่รุ่นพี่นั้นก็ปฏิเสธและก็บอกให้ไปคัดคันจิซะและพวกมันก็เล่นเกมกระดานกันต่อพอคัดเสร็จพวกนั้นก็บอกให้โซล่าทำความสะอาดด้วยถ้าทำเสร็จก็จะได้เล่นบาสโซล่าก็ดีใจจัดจริงนะพี่ชายแต่มาที่ยิมมาโดกะก็เอะใจว่าทำไมโซล่าไม่มาซ้อมไอโซล่าไม่ก็ทำความสะอาดจนเย็นเลยพอจะรีบไปซ้อมก็เจอกับจิอากิที่มาทำอะไรบางอย่างและขอให้โซล่าช่วยด้วยซึ่งแม่งก็คือภารกิจขโมยบราของผู้หญิงนั่นเองโซล่าก็บอกผมว่ามันสั้นไปนะนั่นจะขาดสัก20เซนถึงจะได้แล้วก็จริงๆด้วยไม้เกี่ยวนั้นเกี่ยวไม่ถึงขาดไป20เซนจริงๆแล้วโซล่าก็เอาไม้บรรทัดต่อให้ยาวขึ้นพี่เบิ้มแม่งก็แบบนี่นายจริงจังกว่าฉันอีกนะเนี่ยว่าแต่ได้ยินมาว่านายชวนพวกนั้นเล่นบาสสินะฉันบอกแต่แรกแล้วไม่ใช่หรอชมรมบาสของโรงเรียนคุซึริวน่ะมันมีแต่พวกเด็กห้าวเป้งโซล่าก็พูดต่อผมไม่รู้หรอกนะครับว่าคนอื่นจะเป็นยังไงแต่ผมรู้สึกว่าคุณโมโมฮารุกับคุณจิอากิน่ะเคยเล่นบาสมาก่อนใช่ไหมครับมันก็บอกว่าถ้าเคยเล่นมาก่อนแล้วจะทำไมหรอฟังนะไอ้เต้าเม็ดครึ่งพอถึงจุดจุดหนึ่งของการทำอะไรสักอย่างมันก็ต้องถึงคราวที่จะวางมือกันบ้างและแม่งก็เดินจากไปแบบเท่ๆพร้อมกับภารกิจกอบกู้ยกทรงที่ล้มเหลวโซล่าก็ได้ยินพวกผู้หญิงเข้าห้องมาเปลี่ยนเสื้อผ้าและแม่งก็รีบชักไม้กลับทันทีไม่งั้นซวยแน่พอมาโดกะกลับบ้านก็ได้ยินเสียงใครบางคนอยู่ในยิมซึ่งมันก็คือโซล่าที่กำลังซ้อมอยู่นั่นเองคิดในใจโซล่าคงไม่ขาดซ้อมแม้แต่วันเดียวเลยสินะโมโมฮารุที่ยืนอยู่แถวนั้นก็เริ่มคิดอะไรบางอย่างได้และมาคุยกับพวกวัยรุ่นทั้งหมดจะเตี้ยนั่นเองก็จะบาสอย่างเดียวเลยนะคงชอบจริงๆนั่นแหละจิอากิก็ถามน้องชายตัวเองว่านายเองก็ยังเซ็งที่แพ้เจ้านั่นอยู่สินะเจ้านั่นน่ะมีความทะเยอทะยานสูงมากแล้วก็หยิบไม้ขึ้นมาเฮ้ยนี่พวกนายคิดว่าฉันจะเกี่ยวกางเกงในที่อยู่ด้านบนนั่นได้ปะพวกมันก็บอกว่าได้สิไม้ยาวจะตายสุดท้ายแล้วก็ตอบผิดวายพวกบื้อมันไม่ถึงอย่างที่พวกนายคิดหรอกนะแต่เจ้าโซลันอ่ะดูออกทันทีเลยนะว่าความยาวของไม้ขาดไปกี่เซนทั้งที่มองด้วยตาเปล่าโมโมฮารุก็ถามนายกำลังจะพูดอะไรงั้นหรอมันก็บอกว่าก็การกะระยะของวัตถุได้อย่างแม่นยำยังไงล่ะนักบาสที่ชูดคมๆน่ะมักจะมีสายตาที่แม่นยำนายกับฉันก็ไม่มีสายตาแบบนั้นใช่ไหมล่ะถึงเมื่อก่อนจะฝึกบ่อยก็เถอะแต่ยังไงซะเราก็ไม่เคยชูดลงสักทีนี่คงเป็นความแตกต่างระหว่างคนเทพๆกับคนธรรมดาทันใดนั้นก็มีเสียงปริศนาขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยไอ้พวกขยะนี่หว่าอย่ามานั่งมั่วสุมกันแถวนี้จะได้ไหมวะก็ว่าอยู่เห็นไกลๆพวกนายมันคือคุซึริวขี้แพ้นี่หว่ารีบกลับบ้านไปอ่านหนังสือได้แล้วไปไอ้พวกโง่เดี๋ยวก็ซ้ำฉันหรอกไม่ทันไรพวกแม่งก็โดนกระทืบจนเละใต้สะพานทันทีพวกโมโมฮารุก็บอกอะไรวะมีน้ำยาแค่นี้เองเหรอปากแซบกับฝีมือแบบนี้กล้ามาดูถูกคุซึริวซะได้จำใส่หัวเอาไว้ซะว่าใครกันที่แน่กว่าพวกที่จมกองตีนก็แซบต่อพวกมารุน่ะไม่มีทางแพ้กับพวกนายแน่ทั้งหมดก็มานั่งเล่นไพ่กันต่อที่ฐานลับของโรงเรียนและคุยกันว่าห้องบ้านนี่สะอาดชิบหายเลยว่ะเจ้าเปียนั่นฝีมือดีใช้ได้เลยนึกถึงตอนม.ต้นที่พวกเราซ้อมกันจนดึกๆเลยเนาะว่าไหมย้อนกลับไปตอนที่จิอากิกับโมโมฮารุซ้อมบาสกันจนดึกมันนั้นคิดมาตลอดว่าถ้าว่าซ้อมหนักกว่าใคร ฉันเองก็จะเก่งขึ้นไปอีกขั้นเลยสินะโมโมฮารุก็เดินออกมาด้านนอกและได้ยินเสียงโซล่ากำลังซ้อมบาสอยู่ในยิมด้วยพอวิ่งมาดูก็จริงอย่างที่คิดไอ้บ้านี่ซ้อมหนักขนาดนี้เลยเหรอวะชูดไปกี่ลูกแล้ววะเนี่ยมาโดกะที่นั่งอยู่แถวๆนั้นก็บอกว่า 1,021 ลูกแล้วล่ะโซล่าคุงน่ะซ้อมมาได้4 ชั่วโมงเห็นจะได้มันก็ถามนี่เธอดึกขนาดนี้แล้วทำไมยังไม่กลับนางก็บอกว่าทีแรกก็จะกลับแล้วล่ะแต่พอเห็นความมุ่งมั่นของโซล่าก็เริ่มสนใจในตัวเขาขึ้นมาฉันว่าเขาคงซ้อมแบบนี้ทุกวันเป็นเรื่องปกติแหละเนาะโมโมฮารุก็บอกเจ้าบ้านี่ขยันซ้อมแบบนี้ไปเพื่ออะไรกันเนาะนางก็บอกก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่หรอโซล่าน่ะขาดคุณสมบัติพื้นฐานเรื่องความสูงเพราะงั้นเลยต้องขัดเกลาฝีมือมากกว่าคนอื่นๆยังไงล่ะโมโมฮารุก็คิดย้อนอดีตกลับไปถึงการแข่งขันของโรงเรียนที่มันนั้นชูตพลาดอยู่บ่อยๆจนต้องสลับตัวทันทีเพราะทีมของมันนั้นใกล้จะแพ้แล้วจนสุดท้ายแล้วฝ่ายโมโมฮารุก็พลิกกลับมาชนะจนได้เพื่อนๆนั้นก็ชมไอตัวสำรองกันใหญ่เลยมีแค่หมอนี่ก็พลิกเกมกลับมาชนะจนได้สิเนาะแม่งก็เจ็บใจจัดสุดท้ายแล้วโมโมฮารุก็ตัดสินใจออกจากชมรมบาสทันทีเพราะหมดไฟในการเล่นไปแล้วมาโดกะก็บอกว่านายเองก็ไม่ลืมใช่ไหมสัญญาที่ให้ไว้กับโซลาที่ว่าจะไปเล่นกับเขาน่ะโซลาเขาเชื่อนะว่านายจะไปเพราะคนอย่างนายจะไม่ผิดสัญญาเด็ดขาดโมโมฮารุแม่งก็กลับบ้านมาคิดหนักจัดนี่เจ้าเปียกนั้นชูตวันละพันลูกเนี่ยนะความมุ่งมั่นของเจ้านั่นเยอะกว่าเรามากหากชูตวันละพันลูกเท่ากับอาทิตย์ละ 7,000 ลูกเดือนละ 30,000 ลูกและปีละ 365,000 ลูกแม่งต้องบ้าไปแล้วแน่ๆพอตกเย็นของอีกวันโซลาแม่งก็วิ่งหน้าตั้งรีบไปฐานลับเพื่อที่จะรอซ้อมบาสแต่พอเปิดเข้ามาก็เจอกับจิอากิที่กำลังแช่น้ำอยู่ในถังเก็บลูกบาสแม่งก็อย่างมึนเลยพี่เบิ้มก็ถามว่านี่ทำไมนายถึงชอบบาสเกตบอลขนาดนั้นวะนายคิดตามฉันนะคนที่ชูตบาสไม่เป็นน่ะคิดว่าจะยังอยากเล่นอยู่ไหมโซลาก็ตอบกลับไปว่าถ้าหากว่าซ้อมบ่อยๆและพยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดผมเชื่อว่าก็ต้องทำได้อยู่แล้วล่ะครับและถ้าไม่เก่งสักทีล่ะก็ต้องขยันซ้อมเพิ่มอีกไงพี่ชายพี่เบิ้มก็ปวดหัวเลยจะพูดยังไงดีวะแล้วก็พาโซลาไปข้างนอกเพื่ออธิบายฉันจะอธิบายให้เข้าใจถึงสิ่งที่ฉันจะสื่อเนาะถ้ามีเด็กคนหนึ่งที่ไม่ชอบแครอทแต่เด็กคนนี้ก็พยายามกินอยู่ตลอดคิดว่าสักวันเขาจะชอบแครอทขึ้นมาปะโซลาก็บอกผมคิดว่าเขาคงกินยากเลยเนาะเพราะผมเองก็ไม่ชอบแครอทเหมือนกันจิอากิก็บอกงั้นนายดูนี่ซะและภาพที่เห็นก็เป็นรุ่นพี่โมโมฮารุกำลังซ้อมบาสที่สนามเถื่อนพยายามชูเท่าไหร่ก็ไม่ลงสักทีโซลาก็ถามไงเขาถึงกลับมาเล่นล่ะครับจิอากิก็อธิบายว่าก็เพราะเจ้านั่นเห็นไอ้เปียกคนนึงกินแครอท 1,000 หัวอย่างเต็มใจยังไงล่ะแล้วแม่งก็เดินจากไปแบบเท่ๆโซลาก็ดีใจจัดอย่างน้อยคุณโมโมฮารุก็อยากเล่นบาสเลยวะพี่หัวทองก็พยายามชูตบาสอย่างเต็มที่โดยการโชว์ dunk แบบขั้นเทพโซลาก็เหวอจัดเชียร์พี่แม่งกระโดดข้อสูงเลยแต่แล้วลูกก็ไม่ลงแล้วมันก็รีบวิ่งเข้าไปหาทันทีเจ๋งจัดเลยคุณโมโมฮารุทันใดนั้นก็มีวัยรุ่นเลือดร้อนมาจากถิ่นอื่นเข้ามาหาเรื่องทั้งสองคนด้วยซึ่งมันก็คือพวกนักเลงของโรงเรียนมารุนั่นเองแม่งก็ขิงจัดเฮ้ยเฮ้ยพวกขี้แพ้คุณซิลิวนี่หว่ากำลังทำอะไรอยู่วะเนี่ยได้ข่าวว่าห้าวเป้งมากระทืบพวกลูกน้องฉันสินะพวกฉันน่ะมาเอาคืนพวกแกโมโมฮารุก็ลุกขึ้นมาพวกปากแซบมารุสินะจะเอาคืนฉันงั้นเหรอพวกแม่งก็ขิงต่ออะไรกันจะเลิกเป็นนักเลงแล้วไงต่อไปนี้จะใช้ชีวิตวัยรุ่นเต็มที่งั้นหรอต่อให้พยายามแค่ไหนพวกแกก็ไม่เก่งหรอกเพราะแกน่ะมันคือไอ้ขี้แพ้ยังไงล่ะโมโมฮารุนั้นก็เข้าโหมด god ยกไอเชี่ยนี่ด้วยมือเดียวปากแซบนักนะไอ้สวะเพื่อนๆของแม่งที่เห็นท่าไม่ดีก็วิ่งเข้ามาช่วยทันทีและก็รุมกระทืบไม่ยั้งไอ้เสื้อเขียวมันก็คิดจะทำให้โมโมฮารุพิการโดยการจะเอาไม้เบสบอลเข้าไปฟาดที่ขาแต่ทันใดนั้นก็มีลูกบาสปริศนาพุ่งเข้ามาขัดขวางไว้ได้ซึ่งมันก็คือฝีมือของโซล่านั่นเองมันก็บอกหยุดดูถูกความพยายามของคนอื่นซะฉันน่ะจะจัดการกับพวกนายเรียงตัวเองภาพตัดทันทีโซล่านั้นก็เดินกระทืบจนเละเลยโอ้ไอพวกบ้านี่มันรุมกันได้ฝากไว้ก่อนเถอะแม่งโมโมฮารุก็ปวดหัวเลยนี่นายพูดซะเท่ แต่อย่างน้อยพวกเราก็ไล่มันกลับไปได้แหละเนาะโซล่าแม่งก็หูวิงอยู่ทำไงดีวะทำไงดีวะโมโมฮารุก็เล่าเรื่องราวในอดีตของตัวเองให้ฟังว่าตอนม.ต้นน่ะฉันเล่นบาสเกตบอลอยู่ตลอดแต่ก็ไม่เคยชุดลงสักลูกเลยหลังจากที่ทำพลาดในการแข่งขันนั้นฉันเองก็โดนจับเป็นตัวสำรองตลอดฉันน่ะขยันซ้อมกว่าคนอื่นๆสุดท้ายแล้วตอนปี3ฉันก็เลิกเล่นไม่ว่านายจะคาดหวังอะไรในตัวฉันนั่นมันจะทำให้นายเสียเวลาเปล่านายก็เห็นแล้วใช่ปะว่าฉันชูตไม่ลงสักลูกเลยแต่แล้วโซล่าแม่งก็เมินไปเพราะหูของแม่งวิ้งอยู่แม่งก็บ่นใหญ่เลยชิบหายแล้วเลยเวลาซ้อมแล้วเพ่โมโมฮารุก็เหวอจัดไอ้บ้านี่ไม่ฟังที่ฉันพูดเลยเหรอวะแม่งก็เหนื่อยใจเลยโซล่าก็ชวนให้ไปเล่นบาสด้วยกันและก็ dunk แบบเมื่อกี้ให้ดูด้วยนะลูกพี่โคตรเจ๋งเลยอ่ะการบินแบบนั้นได้มันรู้สึกยังไงหรอครับโมโมฮารุก็อ๋อเมื่อกี้น่ะเหรองั้นไปลงยิมดีกว่านะฉันถึงจะทำให้ดูได้โซล่าก็ดีใจจัดจะได้เห็นของเจ๋งๆแล้วโมโมฮารุก็คิดในใจเป็นไงเป็นกันวะลองไปกับไอ้หมอนี่ดูสักครั้งยังไงซักก็สัญญาไว้แล้วนี่ทั้งสองคนนั้นก็มาที่ฐานลับและบอกเรื่องที่โดนพวกมารุมากระทืบว่าไอ้พวกนั้นท้าแข่งบาสด้วยโมโมฮารุก็อธิบายว่าได้ยินมาว่าเจ้าพวกนั้นมีทีมแข่งด้วยเนาะแต่ไม่รู้ว่าฝีมือระดับไหนแต่จะว่าไปมาตรฐานของพวกเราน่ะไม่สามารถแข่งกับทีมอื่นได้เลยนะที่พวกนั้นตั้งใจท้าแข่งก็เพราะว่ารู้เรื่องนี้ดีเพราะงั้นผมจะหนีเหมือนไอ้คนขี้ขลาดไม่ได้โมโมฮารุก็ถามทั้ง3คนว่านี่จะเอาไงก็แล้วแต่พวกนายนะฉันเองก็ไม่บังคับหรอกพวกแม่งก็ตอบอย่างเกรงใจเอางั้นก็ได้ครับทั้งหมดนั้นก็มาซ้อมกันที่โรงยิมไอ้3คนแม่งก็ฝึกเดาะลูกโดยการ train ของโซละพวกสาวๆแม่งก็หัวเราะในความตลกของพวกแม่งจนสุดท้ายแล้วทั้งหมดก็ถอดใจทันทีและเดินออกไปอย่างชิวๆโมโมฮารุก็บอกกับโซละว่าไม่เป็นไรหรอกนาฉันเข้าใจความรู้สึกของเจ้าพวกนั้นดีนอกจากนายที่เป็นเด็กปีหนึ่งก็น่าจะมีคนอื่นสนใจเนาะลองชวนดูไหมล่ะโซละก็บอกไปว่าไม่ได้หรอกครับพวกมารุมาท้าพวกเราถึงถิ่นขนาดนี้ก็ต้องเป็นพวกเราที่ต้องไปสู้กับพวกนั้นสิตกกลางดึกโมโมฮารุก็ได้มาซื้อรองเท้าบาสคู่ใหม่ด้วยทันใดนั้นจิอากิก็เดินเข้ามาหาเฮ้ยเฮ้ยรองเท้าบาสใหม่สินะช่วงนี้ฉันไม่เข้าใจพฤติกรรมของนายเลยว่ะนายเองก็เคยเจอกับความเจ็บปวดแบบนั้นมาแล้วนี่โมโมฮารุก็บอกว่านี่ฉันไม่เหมือนกับนายหรอกนะที่กินแต่อาหารขยะนอนไอ้จ้อนโผแล้วก็ชอบตื่นสายด้วยฉันน่าจะอายุยืนกว่านายสัก20 ปีอะเนาะชีวิตของพวกเรายังอีกยาวไกลเจอความผิดพลาดแบบเดิมแล้วลุกขึ้นต่อสู้ใหม่มันก็ไม่เสียหายอะไรอยู่แล้วพวกทีนี้จิอากิแม่งก็เศร้าจัดนี่นายฉันจะตายแล้วเหรอวะไหนว่าจะตายพร้อมกันไม่ใช่เหรอโมโมฮารุก็บอกไอ้เจ้าบ้าพวกเราไม่ได้จะตายเร็วๆนี้สักหน่อยนี่จิอากิไอ้เจ้าเตี้ยโซล่านั่นน่ะหมอนั่นทำให้ฉันมีไฟขึ้นมาอีกครั้งหากว่าได้เล่นกับหมอนั่นการเล่นบาสน่าจะสนุกกว่าเมื่อก่อนนะโซล่าก็ขอร้องให้ทั้งสามคนเล่นบาสด้วยกันมันก็ถามมีอะไรที่ไม่ชอบงั้นเหรอครับทั้งหมดแม่งก็บอกไปว่าก็ใหญ่พวกบ้านั่นดันหัวเราะเราซะได้หากว่านายกล้าใส่กางเกงในเล่นบาสตัวเดียวฉันจะยอมเล่นบาสด้วยเอาสิพอถึงเวลาซ้อมโมโมฮารุก็ลองรองเท้าใหม่โซลานั้นก็เข้ามาด้วยนี่ลุยกันเถอะครับคุณโมโมฮารุพอแม่งหันมาเจอก็ stun จัดไอ้บ้านี่โรคจิตเหรอวะโซลาแม่งดันถอดเสื้อผ้าเล่นบาสทุกชิ้นซะด้วยคิดในใจดิฉันคาดหวังอะไรกับไอ้โรคจิตนี่วะเนี่ยทุกคนก็ไว้โรคจิตกันใหญ่รุ่นพี่มาโดกะก็ยืนดูแบบหน้าแดงไอ้สามคนนั้นที่เข้ามาที่หลังก็เวอไปด้วยบ้าอะไรของแม่งวะเนี่ยฉันบอกไอ้ใส่แค่กางเกงในดันถอดหมดเลยเหรอโซลาก็บอกเฮ้ยรุ่นพี่ทำตามสัญญาด้วยเหรอทั้งหมดก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าได้ดิวะพอตกค่ำทั้งสามคนก็คุยกันว่าสุดท้ายแล้วพวกเราก็ต้องเล่นบาสกับเจ้านั่นจนได้สินะแต่ว่าเจ้านั่นก็พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าไอ้จอนของพวกเรานั้นก็ไม่เล็กเกินไปนี่หว่าที่โรงเรียนม.ปลายชินมารุโกะโซลาก็ตั้งใจมาสอดแนมดูทีมฝ่ายตรงข้ามแต่แล้วโมโมฮารุก็ตามมาด้วยมันก็บอกว่าถ้านายมาคนเดียวมีหวังโดนกระทืบเละแน่และแม่งก็เดินเข้าไปขู่พวกนักเลงแถวนั้นว่า เป็นพวกยากุซ่าขายใหญ่แถวนี้ ส่วนโซล่าแม่งก็มาซุ่มดูอยู่ที่โรงยิม ทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาทัก ไอหมอนี่มีชื่อว่าโทคิวะนะครับ มันก็ถามโซล่าว่านายเป็นเด็กปีหนึ่งที่สนใจบาสสินะ เข้ามาสิ ฉันจะพาไปดูเอง พอเข้ามาก็เจอกับการ dunk ขั้นเทพของชิบะ หัวหน้าทีมบาสของโรงเรียนมารุนั่นเอง โทคิวะนั้นก็เดินเข้าไปประจำตำแหน่ง โซล่าก็คิดในใจ เจ้าพวกนี้สูงเป็นบ้าเลยว่ะ ชิบะนั้นก็เดินเข้ามาคัดตัวเด็กปีหนึ่งทันที และคัดคนที่สูงไม่ถึง 170 เซนออกมาให้หมด โซล่านั้นก็เดินด้วย และบอกว่าที่นี่น่ะ ไม่ต้องการคนอย่างพวกนาย ออกไปซะ ฟังนะพวกนายสำหรับคนที่สูงไม่ถึง 170 เซน อย่าคิดเลยว่าจะได้เล่นในระดับมปลาย บาสเกตบอลน่ะ เป็นกีฬาที่ต้องใช้ส่วนสูงในการเล่น โทคิวะก็เตือนว่า นี่นี่อย่าโมโหใส่รุ่นน้องเลยนะบอกให้พวกนั้นเข้าใจก็พอละ แล้วการซ้อมก็เริ่มขึ้น บอลนั้นก็ได้หลุดสนามมาที่มือของโซละ มันนั้นก็ทำท่าจะคืนให้ แต่แล้วก็โชว์ skill การหลบหลีกแบบรวดเร็วให้ชิบะดู ทุกคนก็คุยกันว่าเหมือนเจ้าเตี้ยนั่นจะท้าทายคุณโทคิวะเลยนะ ชิบะก็บอกให้ตั้งรับดีๆล่ะ อย่าให้เสียหน้าเด็ดขาด โซลานั้นก็เลี้ยงลูกไปที่ใต้แป้น โทคิวะก็คิดในใจ ความเร็วเจ้านี่ไม่ธรรมดาเลยแฮะ แต่ส่วนสูงของเจ้านี่จะยิงได้จริงๆหรอ โซลานั้นก็โดดชูตแต่แล้วก็สลับลูกจากมือซ้ายไปมือขวาทันทีด้วยท่า double clutch กลางอากาศ แล้วก็ชูตเข้าห่วงได้อย่างเนี้ยบพร้อมพูดได้เท่ว่าถึงจะเตี้ยแต่ก็สามารถชดเชยได้ด้วยความสามารถนะครับ แล้วก็ยืน act เท่ชี้หน้าบอกชิบะว่า ผมน่าจะรอการแข่งขันของเรานะ ทั้งหมดก็พูดขึ้นมา เจ้านี่มาจากโรงเรียนคุซุริวงั้นเหรอ โซลาก็รีบเผ่นทันที คือเราอยู่นานกว่านี้โดนกระทืบเละแน่ ชิบะก็พูดขึ้นมา เจ้าเตี้ยนั้นไม่ธรรมดาเลยนะ โทคิวะก็ถามว่าทำไมคุณถึงไปตกลงแข่งกับพวกนั้นล่ะครับ เป้าหมายของเราคือไป Inter-High ไม่ใช่เหรอ ชิบะก็บอกว่ามีคนในทีมนั้นที่ฉันสนใจขึ้นมาน่ะสิ และถ้าหากอยากดู YouTube แบบไม่มีโฆษณากวนใจ ก็สามารถมาสมัครกับพวกเราได้นะ